สมุนไพรไทยแก้ร้อนใน รู้แล้วรีบหามาไว้ติดบ้าน สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เห็ดฟาง Channel วันนี้ เห็ดฟาง Channel นะคะ เรามีสาระดีๆ เกี่ยวกับสมุนไพรที่สามารถแก้ร้อนในในตัวของเราได้ แล้วก็ใครที่มีลูกหลานนะคะ ไม่อยากให้ใช้ยา หรือบางท่านนะคะก็ไม่อยากไปพบแพทย์ วันนี้เราเลยมีสมุนไพรใกล้ตัวที่หาได้ง่าย ที่สามารถรักษาแก้ร้อนในในปากมาฝากกันค่ะ เราไปดูกันว่าจะมีอะไรกันบ้างที่สามารถแก้ร้อนในได้ดี เราไปติดตามชมกันเลยค่ะ สมุนไพรสิ่งแรกที่สามารถรักษาร้อนในได้ก็คือดอกดาวเรือง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ เพราะว่าดอกดาวเรืองนั้น ที่เราเห็นกันในการนำมาบูชาพระหรือว่าร้อยพวงมาลัยขนาดใหญ่สำหรับคล้องคอแล้วแล้วก็ยังสามารถรักษาอาการร้อนในได้ โดยการนำดอกนะคะไปตากแห้งแล้วนำมาชงเป็นน้ำดื่ม จะช่วยลดอาการร้อนในทั้งในปากและในร่างกายได้ดีอีกด้วย นอกจากนั้นนะคะยังสามารถนำมาทำเป็นชาดอกดาวเรืองนำมาบ้วนปากเป็นประจำเพื่อรักษาแผลร้อนในได้ แต่ก็ควรดูนะคะว่าดอกดาวเรืองจากต้นที่เราเก็บมานั้นหากใช้ดอกดาวเรืองที่ขายตามท้องตลาดอาจจะมีสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อร่างกายก็ได้นะคะ แนะนำให้เอาดอกดาวเรืองตามบ้านที่เรามีที่เราปลูกไว้นะคะ ก็จะปลอดภัยยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่สมุนไพรอันดับที่สอง นั่นก็คือใบชา ชาทั่วไปที่เรานิยมรับประทานนั้น นอกจากจะมีคาเฟอีนแล้วก็ยังอุดมไปด้วยสารแทนแทนนินนะคะ ที่ช่วยลดอาการร้อนในได้ หรืออาจจะลองชงชากับสมุนไพรชนิดอื่นๆ เช่นยูคาลิปตัส ใบเสด หรือว่าสะระแหน่ ใบชะเอมเทศต่างๆนะคะ ก็สามารถแก้อาการร้อนในได้เช่นเดียวกัน สมุนไพรชนิดที่สามนะคะ ได้แก่ชะเอมเทศ ชะเอมเทศก็เป็นอีกหนึ่งสมุนไพรที่อุดมไปด้วยแทนนิน นอกจากนี้นะคะยังมีกรดที่สามารถ มีฤทธิ์รักษาแผลร้อนในได้ แต่ทั้งนี้รากของชะเอมเทศนะคะ ก็มีผลข้างเคียง ทำให้ความดันโลหิตสูง และอาการบวมน้ำได้ ดังนั้นผู้ที่มีประวัติความดันโลหิตสูงไม่ควรใช้ชะเอมเทศในการ ใช้รักษาร่างกายนะคะ สำหรับชะเอมเทศสมุนไพรชนิดนี้ มาต่อกันที่อันดับที่สี่ดอกคาโมไมล์ หลายคนอาจจะบอกว่าเป็นดอกไม้สวยๆจะรักษาได้จริงๆหรอ อาจจะดูยากไปหน่อยนะคะ แต่ถ้าพูดถึงว่าดอกคาโมไมล์ก็รับรองว่าหาซื้อได้ไม่ยาก หาซื้อตามท้องตลาดก็ได้ โดยชาดอกคาโมไมล์นั้นมีสรรพคุณช่วยในการนอนหลับ แต่อีกหนึ่งประโยชน์หลายคนที่ไม่คุ้นเคยนะคะ ดอกของคาโมไมล์นั้นสามารถรักษาอาการร้อนในได้ดีอีกด้วย ก็ลองหามารับประทานกันดูนะคะ มาต่อกันที่อันดับที่ห้า ว่านหางจระเข้ สำหรับว่านหางจระเข้นั้นเราคงคุ้นเคยกันดี ว่าว่านหางจระเข้นั้นสามารถดับพิษร้อนได้ และก็สามารถรักษาแผลในปากได้ด้วยนะคะ โดยการนำว่านหางจระเข้นั้นมาคั้นเป็นน้ำแล้วบ้วนปากครั้งละ หนึ่งถึงสาม ช้อนชา ตั้งทำแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะคะ เป็นเวลา สาม ครั้งต่อวัน จะช่วยให้แผลในปากนั้นหายเร็วขึ้น มาต่อกันที่อันดับที่หก ดอกแค ดอกแคที่เรานำมาเป็นอาหารก็สามารถเป็นยารักษาร้อนในได้ เพราะดอกแคนั้นไม่ว่าจะเป็นดอกแคขาวหรือว่าดอกแคแดง ก็มีฤทธิ์เย็นสามารถช่วยรักษาอาการร้อนใน ลดไข้ ลดน้ำมูก และก็ลดอาการไข้หวัดปวดหัวได้ โดยนำดอกแคนั้นมาต้มรับประทาน ก็จะทำให้ร่างกายเย็นลง แล้วก็จะส่งผลดีต่อแผลที่ร้อนในของเรานั่นเองค่ะ มาต่อกันที่อันดับสุดท้ายนะคะ อันดับที่เจ็ดนั่นก็คือใบบัวบก คงเคยได้ยินกันแล้วว่าดื่มน้ำใบบัวบกนั้นสามารถลดอาการช้ำในได้ แต่ขอบอกเลยว่าไม่เพียงแค่ช้ำในได้เท่านั้นนะคะ ยังรักษาอาการร้อนในได้ดีอีกด้วย เพราะใบบัวบกนั้นมีฤทธิ์เย็น ช่วยลดความร้อนในร่างกาย ซึ่งในปัจจุบันนะคะ สามารถรับประทานเป็นแคปซูลได้แล้ว หรือจะนำมาคั้นแล้วก็ทำเป็นน้ำก็จะได้ผลดีเช่นเดียวกันค่ะแต่ก็จะมีข้อควรระวังนะคะ อาจจะมีผลข้างเคียงกับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน และก็มีคอเลสเตอรอลในเลือดสูง โดยใบบัวบกนั้นอาจจะทำให้ประสิทธิภาพของยาที่ใช้ในการรักษาโรคเหล่านั้นลดลง ดังนั้นควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้นะคะ สำหรับใครที่เป็นโรคเบาหวานหรือว่า มีคอเลสเตอรอลในเลือดสูง ควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานนะคะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ สำหรับสมุนไพรใกล้ตัวของเราที่สามารถนำมาช่วยในการ แก้ร้อนในได้ก็อย่าลืมหามารับประทานกันดูนะคะ หาง่ายๆ ข้างบ้านไม่ต้องพึ่งยาหมอก็ได้ เพราะว่าลูกหลานของท่านบางคนไม่ชอบไปหาหมอกลัวหมอบ้างแหละอะไรต่างๆนานานะคะ ก็ลองหาสมุนไพรแบบนี้มาลองให้รับประทานกันดูค่ะ ก็อาจจะได้ผลดีขึ้นก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ HetFang Channel ของเราต้องขอตัวลาไปก่อน หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ